และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลภาพบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เราไปต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นประธานในการประชุมกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพื่อฟังรายงานฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานด้านการเงิน ณ ห้องประชุมราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานรับฟังรายงานการประชุมเกี่ยวกับเรื่องฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานด้านการเงิน ของกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการจัดทำแผนขอรับเงินสนับสนุนกองทุน จากสำนักงานกสทช.และรายงานการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกองทุนสองเรื่องคือ การสำรวจความพึงพอใจในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุน และการสำรวจความคิดเห็นและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังได้ร่วมกันพิจารณาอนุมัติโครงการที่เสนอขอรับการจัดสรรเงินกองทุนจากผลการพิจารณากลั่นกรองทางวิชาการโดยผู้ทรงคุณวุฒิและผลการขออภัยค่ะและผลการพิจารณางบประมาณโครงการโดยคณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาด้านการจัดสรรเงินกองทุน การปรับปรุงระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้สอดคล้องกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอจัดตั้งการดำเนินงานและการประเมินผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และร่างแผนบริหารความเสี่ยงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตลอดจนการปรับปรุงค่าตอบแทนในการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุน คณะอนุกรรมการกองทุน คณะทำงานต่างๆเป็นต้นค่ะ